โอ้ย มาเก็บหมากเบนอีกแล้ววันนี้ ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนเดิมโอ้ยเสียงนก หมากมิลาเบล ลูกพลัมป่าเมื่อนี้ฝนบ่ตกเลยเป็นแห้งๆ เก็บรอบที่สาม รอบที่สามหรือรอบที่สี่ รอบที่สี่มั้ง รอบที่สามตอนดิบ สี่รอบ ทำมาสี่รอบแล้วแม่นบ่แม่มี่ Vier Mal oder? Zweimal, dreimal war mit dir oder? ตอนมันยังเล็กๆอยู่ จับน้อยๆมันก็หล่น จับนิดหน่อยมันก็ร่วง อันขวนมัน ขวนมันน้อยๆเดี๋ยวจะเอาให้ดูอ๋อขวนมันหล่นแล้ว ซูนน้อยๆมันก็หล่น ตกเต็มต้นอยู่เลย เสียดายเด้เนาะ ถ้าถ้าเป็นบ้านเรา ให้เก็บเอาไปเฮ็ดแยม ตกเต็มเลย อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ร่วงหมดแล้วนี่ ก็จะร่วงหมด มาเก็บ โอเค เต็มเลย แดงเต็มต้นเลย มีละเบล นางก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนเดิม ทั้งนกมากิน เยอะแยะมากมาย สวยมาก โอเค เก็บกัน เข้ามาทั้งใต้ต้นมันแล้ว ร่วงตุบตับตุบตับอยู่ หล่นเต็มพื้น ลูกมันร่วงเต็มพื้นเหยียบ เมื่อนั้นมามันบ่ทันได้นี่ มันเพิ่งร่วงอะวันนั้นนะ มื้อนี้มามันมันเน่าแล้ว มันเริ่มเน่า ลูกที่มันร่วง จับน้อยๆก็หล่นเด้ ขวนมันน้อย มันสูงฉันก็ยื้อบ่ถึง อันไหนมันสูง อุ้ย เว้อหล่นใส่หัว ซูน ซูนน้อยๆมันก็หล่นใส่หัว ลูกเขียวๆนี่มันมันก็เหิมแล้วแหละ มันร่วงคือกัน ลูกเขียวอะ ขวนมัน ขวนมันน้อยๆบางๆ มันร่วงง่ายเห็นไหมนี่ขวนมัน ขวนมันบางมาก มันก็เลยร่วงเร็ว กิ่งข้างหน้าเยอะมากเลย อยู่ข้างบนก็เยอะ เยอะเต็มไปหมด ยื้อบ่ถึง ยื้อไม่ถึงเลย โอ้ยฮ้อน เหงื่อแตก อุ๊ปส์ เด็ดหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งร่วง เก็บอยู่คนเดียว แม่มี่มาเป็นเพื่อนแต่แม่มี่ไม่มาเก็บ เสียงมันโลนใส่สังกะสี ตุบตับตุบตับอยู่ โอเค ว้าว เยอะมาก อุ้ยบางกิ่งนั่น ยังไงจะเอาได้อะมันเยอะ เอาไม่ถึง นะกิ่ง ข้างบน เอาไม่ถึงพูดนะ ปื๊ด ตกโทษโพ โอเค ฉันเอาเธอไม่ถึง เธอทำไมลุกตุบตุบตับตับ เธออยู่สูงมาก งามันพลอยๆเลย ถ้าขึ้นไปมัน ไม่รู้ว่ามันจะรับน้ำหนักคนไหวหรือเปล่านะ ถ้าคนน้ำหนักเยอะ กิ่งมันก็จะพาร่วง เก็บเอาไว้ลูกต่ำๆลูกสูงๆก็เอาไม่ถึง ไม่รู้จะเอาลูกไหนดี มีแต่ลูกสวยๆกลิ่นอัน มันมันร่วงแล้วกลิ่นมันอันเนี้ยกลิ่นมัน มันหมัก มันหมักหมมมันไม่ใช่มันเหม็นเน่านะมัน กลิ่นมันหมักคล้ายๆกลิ่นเบียร์ พวกแมงก็มาตอมพวกไอ้ แมงวันแล้วก็ หอย ก็มาตอมอยู่ เอาฉันจิหมุนไปเอาทั้งใดให้นี่ ข้างหน้าเดี๋ยวก่อน เก็บแป๊บหนึ่งตัวไอ้นั่นก็มาตอม แมงไอ้นั่นน่ะตัวต่อ อุ้ยตรงนี้ทำไมมันยังเขียวๆอยู่อะ หรือมันคนละต้นนี้ป่ะ ตัวต่อก็มาตอม ฉันก็กลัวต่อมัน ตอมขาฉัน ทำไมต้นนี้ยังเขียวๆอยู่เลย อุ้ยอันนี้ยังไม่สุกนี่ว่ะ มันคนละต้นกัน นี่ต้นเล็กๆเนี่ย ต้นนี้เล็กๆยังไม่สุกเลย แต่ลูกใหญ่มาก ต้นนี้ยังไม่สุก ต้นเล็กมัน สงสัยเม็ดมันร่วงแล้วมันมันเกิดไง เนี่ย ยังเขียวๆอยู่เลยต้นเนี้ย กำลังเริ่มสุก เอาเก็บเอา จะเก็บมันก็เขียวอยู่ เอาไปกินส้ม เก็บเอาหน่วยเขียวไปกินส้มพร้อม มันใหญ่ดี มันก็ร่วง เอา ลูกดิบไปด้วย โอ้ย ฉันก็ยาน แมง แมงแวสปีฉันก็ยานนะ โอเค อุ้ยอันนี้ลูกเขียวๆอยู่เลย เนี่ย โอเค